สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่
NJJ Family Channel กำลังแบบ
NJJ Family Channel <laughs> มีอะไรบ้างครับพี่รักอันนี้มีฟักทอง
เรา มีฟักทอง มีแครอท แล้วก็มีผักใบเขียวกับไก่สับ
นะฮะ
แล้วก็ข้าวค่ะ คือช่วง 6 เดือนแรกเราก็จะให้ลองทีละอย่างใช่ปะ แต่ตอนนี้เขา
ใช่
7 เดือนแล้ว เขาก็สามารถที่จะลองอะไรได้แบบหลากหลายมากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
คือ ลูกเหมือนพวกเรามากนะครับ เพราะว่าลูกชอบกินฟักทองเหมือนพวกเราเลย ใช่ไหมลูก เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่นอนเลยว่าเครื่องที่ใช้ทำอันนี้ของอะไรครับหมอมี
เครื่องที่ใช้ทำอันนี้นะคะของแบรนด์ Baby Move ไปถึงแล้วแหละ
เป็นของแบรนด์ Baby Move นะครับ
เป็น ของใช่
หน้าตาแบบนี้
อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นของ Baby Move หมดแม้กระทั่งช้อนนะคะ ตัวนี้เป็น Baby Move นะคะ อันนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว แม่เคยรีวิวใน IG เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แต่ยังไม่ได้ทำวิดีโอ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูนี่ แม่กำลังทำ Apple Puree ให้อยู่
โอเค อาปาไปดูเลยป่ะ
โอเค นี่นะคะ นี่คือเครื่อง Baby Move นะคะ ตัวนี้จะบอกว่า 6 in 1 5 in 1 เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีทั้งนึ่งนะคะ แล้วก็ปั่นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ง่ายมากเลย อันนี้แม่ตั้งอุณหภูมิเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือกดที่นึ่งนะคะ แล้วก็โอเค แล้วเราก็ตั้งเซตเวลาได้ อันนี้แม่ตั้ง 9 นาทีนะคะ ต่อด้วยเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นด้านนี้กันนะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นที่นึ่งนะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเทรใส่น้ำนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมา แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั่นนะคะ ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทำ Apple Puree ให้เจมมี่นะคะกำลังนึ่ง Apple ให้เจมมี่อยู่ ว้าว นี่นะคะเมื่อกี้ที่นิ้งไปทำนะคะ ปั่นได้ละเอียดแบบนี้เลย ว้าวว้าว เจมมี่ smell it Oh yeah อ๋อ หอมมากเลยอ่ะ Apple Puree อะค่ะ มาแม่แตะก่อนวิธีเทสนะคะ ว่ามันอุ่นไปไหมร้อนไปไหมนะคะ เจมี่ we wanna try apple puree อ่ะ ผลไม้ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
What do you think? อืม อืม
มันยังไงอะลูก This is called apple.
<laughs> เมื่อกี้คือท่าอะไรลูก
อยากลองอีกไหมพอยังอยากลองอีกไหม <laughs> โอเคโอเคพอละ3คำละและนี่นะคะก็เป็นการลอง Apple ครั้งแรกของน้องเจมี่นะคะ
โอเคแล้วก็ถ้าอยากได้ความรู้อะไรจากพวกเราก็เขียนคอมเมนต์มาทิ้งไว้ได้นะครับจะพยายามตอบให้มากที่สุดแล้วก็เดี๋ยวจะมีสูตรของอันนี้ทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับเผื่อใครอยากจะไปลองกันนะครับเราเจอกันในคลิปหน้าครับพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
บ๊ายบายเจมี่
บ๊ายบายเจมี่เจมี่จะสดแล้ว
ซดน้ำอยู่นะ
ลูกลูกลูกอันนี้คืออะไร